มานะครับที่ Unreal Engine ตรงนี้นะครับ นักศึกษาเลือกไปนะครับที่ Fab F A B F A B หรือไอ้ Fab เนี่ย มันคือเป็นเหมือนกับ Market คล้ายๆกับของ Unity อ่ะที่ชื่อว่า Unity Asset Store ถูกปะอ่าไอ้ F A B เนี่ยหรือ Fab เนี่ยก็เป็นเหมือนกับร้านค้าโหลด Asset ต่างๆที่ Unreal เขาขายแล้วก็มีให้โหลดฟรี โอเคไหมอ่ะนักศึกษากด Start Explorer มันก็จะขึ้นเปิดเว็บที่ชื่อว่า fab dot com ขึ้นมา ขึ้นเปล่า
ตรงไหนนะ ขึ้นครับ
อ่า นักศึกษากด Unreal Engine Fab Start Explorer
มันขึ้น
อะ
Error page is now
ฮะ ห้าจุดสี่สี่ สงสัยเป็น Unity Unreal ครับอ่าเข้าเข้าเว็บ อ่าชื่อชื่อว่า fab dot com นี่ได้ป่ะ
เอ้าโอ้โห
อ่าเดี๋ยวนักศึกษาเข้าเว็บตรงเลยได้ไหม fab dot com fab fab dot com ได้ไหม ได้ ได้เนาะ เออ แสดงว่า เออ อ่ะ เดี๋ยวพอเข้าเว็บ เว็บ เว็บ Fab แล้วเนาะ นักศึกษาก็เข้าไปที่ Search อ่ะเขาเข้าไป Search เนาะ แล้วนักศึกษาก็เลือกไป Search Explorer เฉพาะที่เป็นอะไร Unreal Engine เนาะ อ่ะ เลือก Unreal Engine ป่ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ผมก็จะ อ่า Search เกี่ยวกับ Landscape นะครับ เพราะว่าเราจะเอา Texture นะครับ Texture พวกภูคงภูเขามาใช้นะ อ่า Texture ที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับ มันชื่อว่า Style S T Y L I Z E D Stylization Nature Stylish Nature Pack Stylish Nature Pack เจอไหมครับ Stylish Nature Pack
เจอครับ
อ่ากดเข้าไปปุ๊บ อ่า ตัวที่เราจะใช้มันจะเป็นตัวฟรีเนาะอ่ะเรา search จาก price ด้วยแล้วกันอ่ะ เลือกไปที่ price แล้วก็เลือกติ๊กฟรี อ่า มาแล้วลิงก์แรกเลย สวยงาม เราจะทำเป็นฉากเฉิกเนี่ยเนาะ มาอาจจะไม่ไม่ได้สมจริงเท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่ะ เจอไหมครับ อ่ะกดเข้าไปเนาะ อันนี้ที่เราจะใช้ชื่อว่า Stylist อะไรครับผม Nature Pack ฮะ เอ้าไหนบอกฟรีวะ
นี่นี่ครับอาจารย์ต้องกดตัวลูกศรครับ
เอ๊ะ ฮะ
ต้องกดตัวลูกศรครับอาจารย์
อ๋อฟรีฟรีโอ้ตกใจ งงเลย โอเค เรากดฟรีอ่ะกด add to my library เจอไหมครับ อ่ะกด add to my library ปึ๊บ เอ้ามีให้ล็อกอินอีกรอบอ่ะ
อืมรับอีกแล้ว
อ่าเลือกฟรี add to my library ปึ๊บ
ใช่ถูกต้องแล้ว
อ่านักศึกษามันขึ้นว่า save to my library ยัง ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ่ะพอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษากลับมาที่ Epic Launcher กลับมายัง แล้ว นักศึกษาเลือกไปที่ Library
ปิดทั้งสอง เออ
อ่ะนักศึกษาลงมาข้างล่างจะเจอคำว่า Fab Library เจอไหมครับ เจอเปล่า เออ คุณจะเจอแพ็กเกจที่คุณโหลดมาเนาะที่ชื่อว่า Stylist Nature Pack เจอไหมครับ เออ
อะไร
เราก็กด add to project แล้วเราก็เลือกโปรเจกต์ที่เราทำอยู่เนาะ มันชื่อโปรเจกต์ว่าอะไรวะ แป๊บนะ ที่เราเปิดอยู่มันโปรเจกต์อะไร
กดตรงที่ Epic ไหน
อ่า my project โอเค ขอบคุณครับ อ่า add
ไหน
หรอ
กดตรง Epic
สามร้อยเมก
Epic อะ กดตรงที่
อ่ะ กด add
ไม่ใช่
โปรเจกต์ที่ที่เราเปิดอยู่นะ แล้วก็รอมันโหลด
กดตรงนี้ กดสิ
โหลดยัง
รอโหลด
เอาไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้นี่อ่ะ
โปรเจกต์ไหนอ่ะ โปรเจกต์
เลือกโปรเจกต์เลือกโปรเจกต์ไม่ไม่เลือกเลือกเลือกโปรเจกต์นั่นแหละอ่าเลือก add project อ่ะเดี๋ยว เราต้องเลือกฟรีใช่ไหมอ่า add my project อย่างนี้ อ่าเลือก asset อ่าเนี่ยมันจะขึ้นว่า add เรียบร้อย add my library แล้วตรงนี้เรากด refresh อ่ามายัง อ่า
เกมเปิด
นะใช่ใช่ก็ ไม่ไม่เข้าเข้าไปที่ Epic Launcher อ่าไปที่ Unreal Engine อ่าไปที่ Library แล้วลงมาลงมา
มึงเซตถูกหรือเปล่าเนี่ย แอปก่อนแอปก่อน อันอันไหนที่มึงทำอ่ะ ก็ดาวน์โหลด
ทำไม library เครื่องนี้มันไม่มี ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ ฮะ
อะไรเนี่ย อย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยังเนี่ย
เออทำไมมันได้ว่าบางไม่ไม่อันนี้มันไม่ได้ error มัน error จากการดาวน์โหลดแล้วไฟล์ไฟล์ไม่ได้เดี๋ยวโหลดใหม่ อ่า
ไฟล์ตรงกลางแทนที่ไฟล์แบบนี้หรือไม่ ใช่ ใช่ yes
ที่
อีกแล้วเหรอ ว่ามึงนอนเท่าไหร่เนี่ย นอนนอนบ่ายเดี๋ยวเรียนเสร็จเอากินข้าวกับ ก่อนหรือเปล่า แบบก็จะมีของเอาวิน สบาย ไม่
ไม่
เอา